คือในทำนองว่าไอ้ที่เป็นอยู่เนี่ยไปจำกัดสิทธิ์คนที่ได้สิทธิประโยชน์อื่นหรือสวัสดิการอื่น
อย่างเช่นได้บำนาญค่ะ
บางทีได้น้อยไม่พอกับการยังชีพแต่มาถูกตัดสิทธิ์จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็เลยต้องไปกำหนดหลักเกณฑ์ใหม่ว่าเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอกลุ่มนั้นอาจจะมาได้บางส่วนก็ได้ตีความคล้ายๆอย่างนั้น
ถูกต้องแต่มันมีกลุ่มที่กลุ่มนั้นอาจจะมาได้บางส่วนแต่มันมีกลุ่มที่เสียประโยชน์ไงครับที่สำคัญอ่า
อ่ะมันยังไงอ่ะทีนี้คุณอธิบายเลย
อ่าของพรรค
เอาเพื่อไทยเป็นรัฐบาลใช่ไหม
เพื่อไทยก็เป็นรัฐบาลครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ก็ถึงวันนี้ก็คิดว่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอ่ะ
นะครับเรามีความมั่นใจคุณภูมิธรรมก็ออกมาแสดงความมั่นใจเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย
อืม
ว่าน่าจะเดินไปสู่กับการที่เราจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จเพราะฉะนั้นนั่นวันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการที่เรามาคุยเรื่องของตัวนโยบายของพรรคเพื่อไทย
อืม ครับ
แล้วก็เราก็ได้มีการเปิดตัวนโยบายไปหลายๆก้อนที่จะเป็นสัญญากับประชาชนว่าสิ่งที่เราได้พูดไปในตอนหาเสียงเราทำแน่
อืม ไอ้ที่ออกมารัวๆนี่ก็มีส่วนสำคัญใช่ไหม
ก็ช่วยๆกันครับเราเป็นทีมมีทีมนโยบายทีมเศรษฐกิจแล้วก็ทีมยุทธศาสตร์นโยบายก็เข้ามาช่วยกันในการที่จะกำหนดทิศทางนโยบายจังหวะในการเผยแพร่แล้วก็สิ่งที่จะสื่อสารกับประชาชน
อืม อืม อ่า อืม เอาเบี้ยยังชีพก่อนเชิญเลยฮะตะกี้คุณคุณเผ่าภูมิมองว่าข้อที่หนึ่งรัฐบาลรักษาการไม่ควรจะทำอะไร
โอเค โอเค โอเค
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แต่รัฐมนตรีมหาดไทยบอกก็ยังไม่ได้ทำอะไรออกระเบียบเปิดทางไว้ให้
ครับ ครับ
สุดท้ายคนเขาจะเป็นยังไงก็จะเป็นรัฐบาลชุดหน้าอยู่ดีคุณว่าไง
โอเค จริงๆไอ้ตัวระเบียบเนี่ยมันมันมีการเอาคนที่ไม่ได้มาได้บางส่วนที่เรื่องของบำนาญตรงนั้นแต่มันก็มีการกันคนที่ได้แล้วให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่เข้าคุณสมบัติของการที่จะเป็นคนยากจนนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้สำคัญตรงนี้สำคัญกว่าประเด็นที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเนี้ยในประการแรกเราเลยมองว่าคือในในเรื่องของรัฐบาลรักษาการเนี่ย
อืม อืม อ่า อ๋อ อืม
มีความสำคัญโอเคท่านอ้างเรื่องของความจำเป็นในเรื่องรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆก็จริงแต่มันก็มีความสำคัญของการที่เป็นรัฐบาลรักษาการแล้วเข้ามาทำให้ทิศทางการออกแบบนโยบายในอนาคตเนี่ยมันมีความซับซ้อนและมีความยากมากขึ้นนั่นคือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองที่ผมจะอธิบายต่อเรื่องของแนวคิดของผม
อืม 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 คืออันนี้ประเด็นนี้เอาให้ชัดก็คือจะอะไรก็แต่รัฐบาลรักษาการก็ไม่ควรทำจะมาเปิดทางก็รัฐบาลหน้าเขาทำก็ได้
มันทำให้การที่ต่อไปทำอะไรนี่ยากขึ้นนี่ครับคือต่อไปเนี่ยสิ่งที่เราจะไปแก้ถ้าสมมุติเราต้องการถ้วนหน้าเหมือนเดิมเราก็ต้องกลับไปแก้ใช่ไหมครับเราเรา
เออเพราะหลักการของรัฐบาลมาอาจจะเป็นทั่วหน้า
ใช่
คือได้ทุกคน
ใช่อันนี้ผมยังไม่ได้พูดนะครับว่าผมจะอย่างนั้นแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายในมิติที่สอง
อ่า เออเออ อ่ะ ข้อที่สองมิติที่สอง
อ่า มิติที่สองคือเรื่องของหลักการละว่าเรามองอย่างไรเรื่องของถ้วนหน้า
อืม
และการเรื่องของการคลังแบบเฉพาะเจาะจง
ครับ
นะครับในการคลังเนี่ยเราเห็นด้วย
อืม
กับการคลังแบบเฉพาะเจาะจง
ครับ
นั่นหมายถึงว่าคนที่เดือดร้อนก็คนเป็นคนที่ได้ก่อนคนที่มีรายได้สูงคนที่ไม่เดือดร้อนก็จะเป็นคนที่ได้ได้ที่หลังนั่น
อืม
ค่ะ
คือหลักการเบื้องต้นหลักการในกรอบกว้าง
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่แต่หลักการนั้นตามมาด้วยข้อจำกัดในภาวะปัจจุบันของประเทศไทยเรื่องของการพิสูจน์ความยากจน
อืม
อืม
ที่มีปัญหา
ครับ
นะครับ การพิสูจน์ความยากจนที่มีปัญหานั่นคือ ถ้าสมมุติจะไปใช้หลักเกณฑ์ของเรื่องของบัตรคนจนในการที่จะมาพิสูจน์ความยากจนเนี่ย
อืม
อันนี้เรากลัดกระดุมเม็ดแรกผิดละ
อืม
นะครับ
ใช้ฐานบัตรคนจนไม่ถูก
ไม่ได้
เพราะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบัตรคนจนของคนที่ได้รับบัตรคนจนไม่ได้จนจริงนะครับ
อืม
หลักการพิสูจน์และการได้มาของ Database ของบัตรคนจนไม่สามารถบอกได้ว่าคนคนนี้เป็นคนจน
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ Database อันนี้มาออกแบบนโยบายในอนาคต
อืม
เรากลัดกระดุมเม็ดแรกผิดทันทีนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น กลับมาอันแรกผมเห็นด้วยกับการคลังแบบเฉพาะเจาะจง
อืม
แต่การคลังแบบเฉพาะเจาะจงต้องมีเครื่องมือการคัดกรองที่ดีพอ
อืม
อืม
ก่อน
ฮะ
ซึ่งในปัจจุบันประเทศไทยไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้นสรุปประเด็นนี้ผมจึงเห็นด้วยกับการที่จะให้แบบถ้วนหน้าไปก่อน
อืม
จนกระทั่งประเทศไทยมีระบบคัดกรองที่ดีพอ
อืม
และสามารถพิสูจน์ได้ว่าคนคนไหนเป็นคนที่มีความจำเป็นต่อมาตรการทางการคลังจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปในมิติที่สองผมเห็นผมเห็นว่าในระยะนี้ที่เรายังไม่มีเครื่องมือที่ดีพอถ้วนหน้าไปก่อน
อืม อย่าเพิ่งไปยุ่ง
อย่าเพิ่งไปยุ่งครับ เพราะว่าการไปยุ่งคือการไปไปใช้
เพราะ
Database ที่ผิดพลาดมาพิสูจน์ความยากจน ซึ่งทำไม่ได้
อันนี้คือเรายังไม่มีฐานข้อมูลที่ ที่ดีพอ
อันนี้เป็นที่ยอมรับอันนี้เป็นที่ยอมรับในประเทศไทยเลยครับ
ที่ที่แท้จริง แล้วคุณมาคัดกรองยังไงมันก็ผิดตั้งแต่ต้น
ว่า ใช่ แล้วเราก็จะพิสูจน์ความยากจนผิด แล้วเราก็เลยกลายเป็นเลือกที่จะให้เฉพาะคนที่ ยากจนหรือไม่ยากจนก็ไม่รู้
คือคนที่อยู่ในระบบ
ใช่
แต่จริงๆแล้วมันยังมี มันข้อมูลไม่จริงอ่ะมันไม่ตรง
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหม ถึงแม้ว่าหลักการอย่างที่รัฐมนตรีมหาดไทยบอกก็คือบางทีคนที่ได้บำนาญเขาอาจจะเงินไม่มากพอ
อือฮึครับ
อาจจะกำหนดกฎเกณฑ์ให้เขามีสิทธิ์ได้เหมือนกันแต่ ถ้าไม่ถ้าใช้ระบบคัดเลือกคัดกลั่นกรองแบบนี้จะทำให้คนจำนวนหนึ่งถูกกันออกไปอยู่ดี
ถูกต้อง แล้วก็เนื่องจากระบบคัดกรองแบบนี้ การที่เป็นคนจนที่อยู่นอก อยู่ห่างไกลจริงๆ เข้าไม่ถึงระบบการลงทะเบียนอะไรต่างๆนะครับ
เออ
รวมถึงการที่คนไม่เป็นคนไม่จนแต่พยายามจะเข้าสู่ระบบ
อยากจน
ผ่านระบบอยากจนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ตรงกันก่อนว่าระบบคัดกรองนี้มีปัญหา
อืม
อืม
เมื่อระบบคัดกรองนี้มีปัญหาก็อย่าไปใช้ระบบคัดกรองนี้
ค่ะ
เออ
อ่าแล้วก็
เออ
ในขณะที่ประเทศยังไม่มีระบบคัดกรองถ้วนหน้าไปก่อน
ค่ะ
ถ้วนหน้าไปก่อนเสร็จรีบสร้างระบบคัดกรองที่มีประสิทธิภาพ
อืม
นะครับนี่นี่นี่คือสิ่งที่เพื่อไทยมอง
เฉพาะหน้าคือทั่วหน้า
ความเห็นผมเป็นอย่างนั้น
อ่าพรรคอ่ะ
พรรค ผมคิดว่าก็เป็นอย่างนั้นครับทางท่าน อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดท่านสสธีรรัตน์ก็ออกมาพูดในเชิง
อืม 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 ธีรรัตน์สำเร็จวานิชใช่ไหม
มิติเดียวกัน ใช่ครับเพราะว่าระบบคัดกรองมีปัญหา
อืม
การไปรีบใช้ระบบคัดกรองที่มีปัญหานั้นเราจะสร้างปัญหาที่ผูกไปในระยะยาว
แต่มันถ้าทั่วหน้านี่คุณหญิงสุดารัตน์ก็ได้นะ
อืม
เจ้าสัว
ใช่
อะไรเนี่ยที่คุณธนกรบอกนี่คุณให้เขาได้เหรอเขาร่ำรวยขนาดนั้นคุณเผ่าภูมิเพื่อไทย
คุณธนกร บอก เจ้าสัวเซ็นทรัล
ก็ถ้าก็อย่างที่ผมบอกครับระบบคัดกรองมันมีปัญหาไงครับถ้าสมมุติอ่าเป็นแบบไม่ถ้วนหน้า
อืม อืม
นั่นหมายถึงว่าอ่าคนที่อยากได้จริงๆคนที่จนจริงๆก็จะไม่ได้
อืม
ค่ะ
อ่าแล้วคนที่อยากจนอีกก็มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นระบบคัดกรองมันยังมันยังไม่สำเร็จ
อืม อืมอันนี้คือประเด็นหนึ่ง
แต่แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยืนยันคำพูดเดิมว่าในภาพใหญ่ที่สุดผมต้องการการคลังแบบเฉพาะเจาะจง นั่นหมายถึงว่าคนที่มีรายได้สูงอยู่แล้ว
อืม
คนที่เป็นคนที่มีรายได้เพียงพอกับค่าค่าครองชีพอะไรอยู่แล้ว ก็ไม่ไม่ไม่สมควรที่จะที่จะอยู่ในระบบการคลังที่มีการ
อืม
transfer เงินไป
พุ่งเป้าคือเป้าหมายถ้าฐานข้อมูลดี
ถูกต้องอ่าผมว่าสรุปได้ดี
ก็เป็นการคลังที่พุ่งเป้าตรง
ผมว่าสรุปได้ดี
ถูกไหมฮะแต่ตราบใดที่ฐานข้อมูลยังไม่ดี
ถูกต้องครับ
ทั่วหน้าไปก่อน
ถูกต้อง ถูกต้อง แต่ในแค่ในระบบนี้นะ ในระบบของการพิสูจน์ความยากจนนะแต่ผมไม่ได้พูดถึงระบบการโอนทางการคลังในมิติอื่น
อืม อ่าคนละเรื่องกัน
ในในเรื่องอื่นเนี่ย ถ้าสมมุติเรามีตัวชี้วัดที่ดี มีระบบที่ดีในการที่จะรู้ว่าจะให้ไปที่ใคร
อืม
จะสนับสนุนกลุ่มไหน คนกลุ่มนี้เป็น เอส เอ็ม อี สนับสนุนที่ เอส เอ็ม อี เท่านั้น อ่ะ อย่างนี้ใช้ระบบพุ่งเป้าได้
อ่า อืมแต่ว่า
ครับ
บัตรคนจนเขาก็มีฐานข้อมูลนะมีรายได้เท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่มีบัญชีธนาคารต้องไม่เกินเท่าไหร่มีบ้านต้องไม่เกินเท่าไหร่
ค่ะ ใช่
อืม
มีที่ดินมีอะไรยังไงมันมันยังใช้ไม่ได้เหรอ
มันใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่าพิสูจน์มาแล้วด้วย research ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนถือบัตรคนจน ไม่ใช่คนจนจริง
คือมันใช้ระบบลงทะเบียน
ใช่ มันเป็นระบบที่ลงทะเบียน
ไม่ใช้ระบบสำรวจ
ถูกต้อง แล้วก็เป็นระบบที่อ่าเป็นระบบลงทะเบียนตามความสมัครใจ และไม่ได้มีการตรวจสอบข้อมูลที่ดี แล้วก็ ละทิ้งคนที่ไม่สามารถเข้ามาลงทะเบียนได้ ประเด็นหลักๆตรงเนี้ย
ระบบ คือไม่มีการตรวจสอบที่ดีเหรอ
อืมตัวการการ
เขาก็มีการกลั่นกรองเสนอลงทะเบียนปุ๊บเด้งออกเด้งออกต้องอุทธรณ์ก็มีนะ
ใช่แต่การการป้อนเข้าข้อมูลเนี่ยครับ garbage in garbage out การป้อนเข้าข้อมูลของคน เป็นข้อมูลที่ไม่มีความเท็จจริง เป็นข้อมูลที่อ่าก็อย่างที่บอกคนยากจนกับคนที่ตกหล่นมีจำนวนมากกับการที่อ่าในระบบการคัดกรองบัตรคนจนนี้ เพราะฉะนั้น ด้วยความเห็นปัจจุบันที่ระบบนี้เป็นแบบนี้เราก็ไม่ควรจะใช้
อืม คืออันนี้ต้องถามลึกสักนิดหนึ่งแต่แปลว่าหลักการของเพื่อไทย
อืมได้ครับ
ก็เป็นระบบการช่วยเหลือที่พุ่งเป้านะ
ถูกต้องในภาพใหญ่
ไม่ใช่เป็นหลักการทั่วหน้านะ
ถูกต้องเราไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่เดินหน้าประเทศไทยไปสู่รัฐสวัสดิการเต็มรูปแบบนั่นไม่ใช่วิธีคิดของเรา
ซึ่งจะตรงกันข้ามกับอย่างก้าวไกลอย่างเงี้ยเขาจะไปอีกทางหนึ่ง
ไม่อยากเอ่ยชื่อพรรคครับแล้วก็ไม่อยากพาดพิงพรรคอื่นแต่ในแต่ในแต่
ไม่มันต้องพาดพิงมันต้องพูดกัน
แต่ในของเพื่อไทยก็เราชัดเจนครับว่าเรามีลักษณะเป็นทุนนิยมที่เท่าเทียมนั่นหมายถึงว่าเราจะสร้างเศรษฐกิจให้โตขึ้น
อะไรนะ งงงทุนนิยมที่เท่าเทียม
ทุนนิยมที่เท่าเทียมนั่นหมายความว่าเรา
เออ
อธิบายให้ง่ายๆสมมุติเรามองเศรษฐกิจเป็นเค้กก้อนหนึ่ง
อืม
ค่ะ
สิ่งที่เพื่อไทยทำ เราจะสร้างเค้กก้อนนี้ให้ใหญ่
อืม
โดยการเพิ่ม จี ดี พี เพิ่มอะไรต่างๆเพิ่มรายได้ของคนก่อน
อืมอืม
นะครับและในขณะเดียวกันเราเกลี่ยเค้กให้เท่า
อืม
นั่นหมายถึงว่าเค้กและส่วนแบ่งของคนต่างๆในสังคมเนี่ยต้องเท่ากัน
อืม อืม
นะครับนี่คือโจทย์หลักๆสองข้อของเรา
อืมอืม
เราไม่ได้เลือกที่จะมาแบ่งเค้กให้เท่าก่อน
อืม
ก่อนที่จะเพิ่มขนาดเค้ก
อืมอืม
อันนี้อันตราย
อืม
การพยายามที่จะแบ่งเค้กให้เท่าในขณะที่ เค้กนั้นไม่โตเนี่ย
อืม
อันนี้เราจะกล้าเอาพาประเทศไปสู่กับดักของความไม่เจริญเติบโต
เป็นรัฐสวัสดิการ เข้มเกินไป
อ่ะใช้คำนั้นดีกว่ามีความพยายามที่จะเกลี่ยแรงเกินไป ถูกต้องไหมฮะ
จนกระทั่งไม่เติบโต
จนกระทั่งไม่เติบโตจนกระทั่งไม่เติบโตใช่
เติบโตน้อย เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเพื่อไทยนโยบายเศรษฐกิจคือทำให้ประเทศเศรษฐกิจเติบโตก่อน
โตและเท่าพร้อมกัน
อ่า
โตและเท่าพร้อมกันถามว่าเท่าเท่าเราใช้วิธีคิดแบบไหนในการที่จะทำให้เศรษฐกิจมันเท่านะครับ